หลายคนคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับคุณเพชรพุ่มพวงนะคะทายาทเพียงคนเดียวของราชินีลูกทุ่งอย่างแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะและเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าทางด้านแม่ผึ้งพุ่มพวงก็ได้เสียไปตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะซึ่งปัจจุบันก็เสียไปร่วมๆสามสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ และในทุกๆปีนะคะของวันที่ สิบสาม มิถุนายนก็จะมีการจัดงานทำบุญครบรอบแล้วก็เป็นการล้ำลึกถึงแม่ผึ้งพุ่มพวงด้วยค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านคุณเพชรพุ่มพวงนะคะก็ได้ออกมาโพสต์คลิปเล่าเหตุการณ์แปลกๆที่มักจะมีคนโทรหรือว่าทักมาหาตนเองค่ะพร้อมกับบอกว่าเป็นแม่ผึ้งพุ่มพวงค่ะ โดยบางรายค่ะหนักถึงขั้นคุณเพชรพุ่มพวงบอกว่าตนเองนั้นจะต้องยอมไปมีลูกด้วยค่ะแม่ผึ้งพุ่มพวงถึงจะออกจากร่างไปค่ะโดยเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมจากข่าวนี้กันเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนในประเทศไทยที่ไม่มีใครไม่รู้จักค่ะสำหรับราชินีวงการเพลงลูกทุ่งอย่างแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะเจ้าของฉายาราชินีลูกทุ่งโดยทางด้านแม่ผึ้งพุ่มพวงนะคะได้มีชื่อว่ามีน้ำเสียงออดอ้อนเสียงหวานจำเนื้อร้องได้แม่นทั้งๆที่ไม่รู้หนังสือค่ะโดยทางด้านแม่ผึ้งพุ่มพวงค่ะได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าโดยทางด้านแม่ผึ้งพุ่มพวงนะคะได้เสียชีวิตด้วยสาเหตุจากโรค เอส แอล อี ค่ะและเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าทางด้านแม่ผึ้งพุ่มพวงนะคะก็ได้มีการจดทะเบียนกับคุณปุ้มไกรสอนค่ะแล้วก็ได้มีลูกชายหนึ่งคนค่ะอย่างคุณเพชรภควัฒน์นะคะหรือว่าเพชรพุ่มพวงนั่นเองค่ะล่าสุดค่ะทางด้านคุณเพชรพุ่มพวงก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปเล่าเรื่องราวแปลกๆที่มีบุคคลปริศนามักจะเข้ามาบอกกับตนเองว่าเป็นแม่ผึ้งพุ่มพวงมาเข้าร่างค่ะโดยจะมีการโทรเข้ามาในเพจบ้างหรือว่าทักเข้ามาบ้างซึ่งทางด้านคุณเพชรนะคะก็ยังบอกอีกว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งค่ะซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าทุกครั้งก็แทบจะมาคล้ายๆกันก็คือโทรเข้ามาที่เบอร์ส่วนตัวร้องห่มร้องไห้เรียกลูกเพชรแม่คิดถึงลูกในใจค่ะก็ได้แต่ขำแต่พยายามไม่อยากพูดอะไรเพราะว่ารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วเพราะแม่ผึ้งเขาไม่เคยเรียกผมว่าลูกเพชรเลยสักครั้งบางคนโทรมาจากสวิตเซอร์แลนด์ก็มีเยอรมนีก็มี แต่มีรายหนึ่งค่ะที่ทางด้านหนุ่มเพชรนะคะเขาก็บอกว่าหนักที่สุดเลยเพราะว่าคนนี้เขาบอกว่าแม่ผึ้งอยู่ในตัวเขาค่ะเดินมาพูดต่อหน้าเลยแล้วบอกว่า คุณเพชรเนี่ยจะต้องมีลูกกับเขาให้ได้แม่ผึ้งถึงจะออกจากตัวเขาไปซึ่งทางด้านคุณเพชรค่ะก็บอกว่าตนเองนั้นไม่ได้ตอบอะไรไปเพียงแต่บอกว่าให้เขาไปที่วัดทับกระดานนะ